เหมือนเดิม
นี่บอลลูกตาตัวหนึ่ง
วนลงฮะ
โอ้เดี๋ยวกล่องมานำ ลืม
เนี่ยเอามาใส่อีก
ไม่ทายเฮาอีกแล้ว
เออ
ไม่ทายเอาเฮาอีกแล้ว
โอ้นี่นี่นี่
ยังที่มาถ่ายรูปมาไกลบ่ เป็นก้อนนี่ยัง ที่ดินหรือหิน
โอ้ย เดี๋ยว โอ้มันเรียน
ไปไล่
โอ้ยน้ำมันขึ้นนี่ ตรงนี้มันเดือดเอารวดเนาะตัวเดียว
บ่ยากดอก
น่าใช่หรอก
สองคนนั้นลง
ลง
อ้าวที่มีกินเสีย เดี๋ยวเรียนอยู่เลย โอ้โห โอ้ที่นี่ยังข้ามัน เด้อ
ไปพ่อใหญ่ไก่ไปไล่หุ่นม่วนเจ้า
นั่นเลยป่า
โอ้ลูกมัน
ปลาอย่างปลาสูตร ตัวใหญ่
นะแต่ตัวปลาถึงมันสิกินแค่ถึงเอา เอา
ปลาสูตรหรือปลานิ่
ปลาตัวเดียวนี่
หัวปวดลูกมันออก
ลูกมันสั้นนุ่ง กินเอาก่อนท่านเจ้าว่าไปไล่ข้างขุนมาทางสะพาน
เอาไปปล่อยหยังบัดอันนี้
หุ่นไปเอาสนหุ่นหมาลง
มันตัวน้อยโพดบ่
มาลงยังไง
นั่นดิหมามันไล่ให้เจ้าล่ะ
ไฟเป็นหลินอยู่
นี่กับว่านเอาสนดิเมื่อไปเอาสนนี่สนทั้งหุ่นบ่มี
บ่ได้เอาหยังมาใส่ดิ
โอ้ คือคือคือ
ใส่
ไปแย่งคู่น้ำงัวอีกหน่อย
เดี๋ยวมา นั่นนั่นนั่น ไปแม่ นั่นนั่นนั่น ทางขาว
เออจักอยู่กับไปดิเหรอ
เนาะ
ไม่จักนี่นะจักอยู่หมู่ไหน
เออย่างมันสิหอดบ่แห้งนะ
ไปมุดน้ำน้ำได้ไปเย็นครับ ไป ใส่กางเกงขา
เออคนไล่ให้มามามา พี่พี่พี่
มองกลางน่ะมันเลิกอยู่บ่
พี่ลงมาผีลงมาผีตัวนี้มันเลิกมูล
สิไปงมเอา
ไปใส่อีกให้คอยไปไล่ใส่ ไปได้ทั้งบ่ฟังผมมา พูด
ตายครับ โอ้ยมาต่ำคน อุ้ยหาม
อ้าวมันคือแลน ไฟมาพี่ล่ะ
ข้าฟังผีว่าไง
ว่านแหบ่แตก
วันตั้งแต่ที่แรกก็แล้วพูด
โอ้ มันปลานั่นบ่
โอ้ย
ปลากลางหลาย
เพิ่นเฮ็ดสะพานอีหยังหม้องนี่
โอ้แต่กี่กับสะพานเลยหั่นสะพานรักกาฬสินธุ์
ให้ ให้ให้ให้ค่อย้ให้ค่อยลองวานมึงเนี่ยผมวานเป็นอยู่บ่
บ่โอ คักหลายเนาะ
ค่อยค่อยอยากหัดวานแหไหม
เออ
โอ้ย กูสิย้านกองไอ้แงะ
ก็ปล่อยวันมันก็บอก
จักหน่อยกูสิตีนยันมึงลงนะมึงบ่ลงจักเทื่อล่ะ
ลงก่อนลงก่อน
โอ้ย
เอามา
หมาบ่นั่นมุดน้ำน่ะ
ว่าปลาอีหยังนี่
นวลจันทร์
โอ้
มามายืมเลย ให้ให้ลองวานมึงเนี่ย มันเป็นจังไดวานแห ค่อยค่อยจะจะว่าทายเฮากับเฮาเด้อ เฮาเฮา
ใช่ก็ตัดออกเป็นอยู่ดอกว่า
โอ้ยต่ำส่งหลายบักห่ามึงแต่ลูกมึงยังว่านแหเป็นอยู่
บ่เคยวานแห
ท่าอยู่
เอาบ่
เออ
โอ้ยว่านแหบ่เป็นเพิ่นว่า
อู้บุยโดดพูดพูด พูด
โอ้ ถึงก็รถห่าวรถ
สิงุมเอาซั่นบ่
อยากเล่นน้ำ
โอ้โหนี่เจอเลย
ที่อู้ไฟจัดจัดแล่น้ำกลน
มันขาดเยอะเดี๋ยว คือเป็นไหนใหม่ มันไฟเอื้อนใหม่
อู้ พูด
โอ้ปานนี้
พูดพูดโอ้แลนหันหาไปยีซบเลยนี่
มันขาดเหอะ
อันนี้
ไอ้บอกว่าได้เหอะลุง
บ่มีเหอะมีแต่งาไม้
ก็ใหม่เป็น
ห้าวโลด
ไปยีซบเลย
รถต่อเลยห้าวเลย
เอาโลด เป็นโซหรือปลากระโห ที่โซก็มีดิ มันก็หนาที่มีเขาปั้นก็บอก
รถใหม่ก่อน
บ่
เห็นแต่ข้อแห่งตลกอยู่
มันได้ มันได้ปลาคอใหญ่
เสี่ยวข่อยมาแล้วบ่เพิ่นว่าอัน
ไผ
ถามหาโตหมื้อนี้มันว่าสิขึ้นรถมื้อนี้เด้
โอ้
ปลาอิหยังนี่
ไปสมปานนวลจันทร์นี่แหละ
โอ้มันคือแห้งหลายแต่
มันปลาคอนบ่ได้กินมันดอกตามในคุกอยู่ถ้ำมัน
แห้งนะ
ปลาคอปลาดุก
บ่
ปลากดปลากระแยงเลี้ยงเบิดหอดปลาขับของ
นั่นบ่อยู่ มองหันมันเลิกกว่าหมู่บ่
มันกับบ่เลิกมันก็ไผลงไว้หั่น
บ่
มันไปอยู่แต่หันแล้ว
มันบ่กล้าออกมาดอก
มันมีอยู่สี่เหาะสี่ของ นี่เขาปันก็ปลาอิหยังบ่ ปลาหยังปลาไหน
เอาบ่
ปลาไหนก็ปลาอีสกเอาอยู่ก่อนเอาโทษ
ปะในคือปะนินบ่
กันเจ้าของ
บ่คือ
กันเจ้าของคนว่าเอาโลดก็เอามา
กัน กันว่าเผา
โอ้ยหมกหางทำ โอ้ยดีที่ตากู
หลายตัวอยู่ดอกแต่ตัวบกกล้วยกินถุงเบียร์ลงที่มันบอกมัน
บ่อยู่ดอก
มันเป็นหมู่ ตอนมาแต่ที่แรก
มันมาตำขานะวังหันยังว่า
ในทอง
โอ้มองเงิน ไม่หลายตัวอยู่หัน
เอาเฮ็ดหยังกินเนี่ย
จังดี
หนึ่ง
มันอยู่ใต้สะพานมันมันโห บ่มันอันนี้วังหันมันออกมันไม่เลือดตำสุปรไปบ่คูบลัดแล้วก็คูบ
ตีใหม่คุ้ยกันนี่อยู่สะพาน
มันออก สามตัวหุ่นพุดอยู่หันแทนพุดปัดพุดปัด
ดีที่ตามิแต่ดินเว้ย
ไปบ้านแถวแถวนั้นมึงหาได้ปะนินไปโตเขา นี่ซอยไปซอยเป็น
มันก็ช่วยได้เดี๋ยวก็ช่วย
ซอยบ่เป็นแล้วปะนินฮะ ซอยบ่เป็นไง มีดนี่ กระเป๋าใครอยู่
สั่นแหละ กันได้เว้านั้นแบบ แบบบ่มีทางที่ออกเลยนะเมดและซอย
มันมีหรอกมันออกเบิด ซอยล้วนจิ้มจุตำบักหุ่งเผ็ดๆใส่บักพริก
แล้วก็ช่วยก็ได้ ไม่ยากช่วยปลากันทาง
มันยิ
ช่วยปลาปาก
ปลาตะเพียนหลายๆไปอยู่ใส่
เอามันก็อยู่นี่นั่นแหละมองเหาะเจ้านั่นแหละ มันบ่ออก
ถ้ามีก็มีเหาะนั่นมันบ่เจ้าของบ่อยู่บ้านนะ มันก็มาสั่งอยู่น้ำเหนียเสาสะพานนี่ละสั่นนี่
อืม
มันเฟื่ออยู่ ก็ย่างไปนั่น อันนั้นมองค่อย
เงินว่าสิร่องหือมาเฮ็ดเกาะไว้ทางกลางบ่ได้เฮ็ดศาลาเลย
มองค่อยเอาลง
เฮ็ดศาลาหนองน้ำเนาะ
เออ เออ อาเจสันมาเล่นน้ำ
แม่นอยู่พอได้โตนน้ำตามตามบ่ น้ำเนี่ยนี่พอเล่นอยู่แล้วมันใสมันบ่คือ
โถจ้างมันใสที่เสสัน
อืม
มันใสมันเย็นเลิก
มันบ่คือหนองน้ำบ่น้ำบ่ไกลเด้มีแต่
มันจะขี่โตเล่ที่
น้ำมัน อืม มันเป็นขี้ดินด่างนะ เหลืองไอ้สู
ทิมไว้เป็นจุดเป็นจุดไว้เยอะหรอกแต่มัน เพราะไหนมันสนนะฟ้ามัน
อ่า
หลายอย่าง
ยืนนี่มดแดงกอยขาคน
ปีนั้นเขามัน
มีแต่มดแดง
ยางเลาะตึกจนหอบฟังยังบ่ได้ อู้มันใหญ่ไปยังเนาะ มันนิ่มใหญ่ สัตว์ออกมา บ่มีอีกแล้วคำบ่ต่ำ
บ่ได้ไล่แต่ในผงมันออกมา
อืม
บอกโอ้ยคันซุ่นนี่ไปวานไปหันมันมีผงอยู่คือกัน
กันเจ้าเฮ็ดตอนว่ามันมีน้ำบ่เฮ็ดง่าย
บ่ต่ำบ่ต่ำบ่ตื่น
เฮ็ด เลี้ยงมองกลาง
ว่าเดี๋ยวว่าถมไม่มีแล้วให้มันอันไหนก่อน
หนอง
หาเงินอีกก่อน มันด้วยล่ะ อันนี้
ร้อยหนาว
อาบน้ำดีครับเว้ยมาตอน
มักน้ำ
หอนมันนี่นะ
มึงงุ่มปอดแต่หิน แห้งเลย
นี่ตัวนึง
อิหยังซั่นนั่น
ยกเกียร์ไป
โอ้ในปลาขาวปลาสูตร
ไป
แต่ว่านี่อีกเขาจะโอ้ยบอกว่าไปบ้านว่างนี่เขาทิ้งเยอะว่างมันแล่นไปหัน ด้วยมาเป็นคนรอกันอยู่ว่าง
นั่นเนาะ
อืม ถ้าไปตีขนาดมันสิไปอยู่หันทาอ้วยโรดบาด
มันบุยว่าหัน
ได้ปลานิ่น
เออไปใส่หันบาทหนึงหั่นเศร้า
เออซ้ำนี่ก็
โอ้
กินบ่เบิด
เป็นบ่เบิด
ย่ำมันต้องอยู่ให้น้ำให้หน้านี่หัน ปวดตาปวดตา
เนี่ยเนี่ย
บ่ดีเรียซะเนาะ
ยาก
ว่างนะ
บ่ยากกัน
อาจีนวดเดี๋ยวบอกมาว่าอะไรของเขาเขาบ่มาว่าอีกล่ะ บอกอยู่บ้านอะไรว่าสิไปเก็บงานเขาอยู่ตอนเช้า
ใช่บ่
โอ้ยเฮ็ดงานให้เจนวลกันให้เจนวลสาวเพิ่นสิมาอยู่บ้าน
อยู่ตรงหน้า
อยู่ อยู่สละมองไอ้ทางหน้าวัด
โอ้มองที่มันเฮ็ดขายปุ๋ยตะกี้นั่นบ่
หัววัดเออ เออ นี่มันสิมาลงปุ๋ยดิบัด
มันดื้อเฮ็ดใหม่
เออ ไทยขึ้นไทยขึ้นนี่ซื้อน้องสาวเราคนนี้บ่ได้ใส่ซื้อเจ้าของเลยเพราะว่าบ้านมันติดอยู่
อ้าวตะกี้ ตะกี้เอาไปจำบ่ก็ได้คิดไว้ก่อน
ว่ากันเด้บัก หัวอีเหนียวนั่นบัก ตามเตี้ย
ความเห็นไปแปลไปเฮ็ด
เอา
เฮ็ดความสะอาดแฟน
บ่มันแท้
เหี่ยวใส่น้องบ่จัก
ใช่ล่ะ
มันต้องติดหลายจักโตนั่นน่ะ
อ้าวคือว่าซูน
มันจักแล้วมันก็สิแล่นเขา
ยอม
เหาะเบิดตัว
ยอมบ่อึด
เออ
ไปยังนี่
มันก็หาเฟียหมอง มันย่าน
พันพันไว้ละห่าวขึ้นมา
เจ้าพันแล้ว เอาของเจ้าหลวง ปลานิ่น เอาเด้อ
โอ้ย
มันห้าวโลดเนี่ย ไอ้จำมันหลายเลยมันรุ่นว่าหันรุ่นที่ตายที
ตาย เมียนอยู่
ปล่อยตัวหน่อย มันนี่หน่อย ไอ้จิ๋วอยู่แล้วเมียนี่แล้วปลาน้องเจ้าของเราขานเฮ็ดกินสัมพุ่มแต่กี่แม่น แล้วบอกแกนะคุยไอ้ว่าไหนก๋วยเตี๋ยวปล่อยปลานะเออ มาเที่ยวมากูไปกรุงเทพมาพวกยืดทอดก้อยปลา กินนั่นกินนี่ไปแล้วก็แล้ว
คืออยู่บ้าน
อืม
ไปผลมันก็มืดแนวกิน
โอ้ อยู่พุ่นก็กินแบบ ง่ายๆกินผัดกินอาหารเซเว่นนะ
แนวบ่ได้
อืมเนี่ยมันเขาว่าอยู่อยู่ห้องพักกันเขาว่าให้เฮ็ดกับข้าว
มาเฮ็ด มันก็คือกับข้าวสำเร็จเนาะ
กินกับข้าวหุงอย่างไหนก็หุงแต่ข้าวไป แล้วเมื่อไหร่เขาเวียนหอดหกทุ่มก็แล้วบ่ได้มากิน
ได้ตัวเดียวมันจะ
หนีแล้วป่ามันแถวนั้นมันเป็นเดินห่าวง่าย
โอ้ยคุณไปพ่อละมา
ออกละ
กินบ่เบิดแล้วล่ะ มันไหม้
ปลาคอขาดแล้วปลาคอขาดหมดแล้วปลาคอ
ปลาคอ
เรียบร้อย
ออกฟองขาดซ้ำ
มันเป็นมันสิอยู่มันจะไป
ปลาคอปลาคอตัวนั้นออกฟองขาดซ้ำ
ตำคือขาดแท้ตาย แดกนี่เนาะ
เพื่อนปลาคอตัวนี้ยังวะ ออกฟองขาดซ้ำ
นี่น้องบ่ น้องบ่ขึ้นมา
เมนูวันนี้ เขาเอิ้นอิหยังเนี่ย
ฮะ
เขาเอิ้นอิหยังเนี่ย
ซอยซอยซอย
ซอยลวก
อืม
ซอยซอยซอย โอ้เขาทาของเรา
อ่า
ปานนี้ก็ซอยได้มั้ย
ซอยได้เบิด ปลาปากปลาอันนั้นซอยได้เบิด
ซอยบ่ได้แต่ปานหยัง
ปลาท่องโก๋
ซอยบ่ได้แต่ปลาซิว
ปลาละอึง
กับปลาตองปลาตองโกะ
ปลาละอึง
โอ้โพดดู
โอ้ยใช้ไม้ตะเกียบอยู่ไส
โอ้ยเร่งแห้งนี่ตีไฟก็ได้โอ้ยปานสิ
บ่ มีไม้ ถ้ามีไม้ตะเกียบบ่ยากอยู่ไงดิ
โอ้เยอะแยะก็ไม่ตะเกียบ
นี่ตายไว้นี่บ่มีปุ่ม
โอ้หาบ่
โอ้
เอาอีหลี
อันนี้นั่นพูดแล้ว
<coughs> ปุ่มก็บ่มีหล่น
โอ้ยอย่าสิเว้าให้คนอันนั้นหลายตัว
อิหยังซั่นน่ะ
ตาบ่เห็นหลาย
นั่นๆเห็นบ่มันลงเห็นบ่
โอ้ย
โอ้ยบ่หันก็ลงบ่มีไม้คือกัน
ตัวใดมันสิบ่ลงอือ
บัวมันสิบ่ปุ่มขึ้นนี่คันสูงแฮงคือ
มันบ่ปูมคุณก็นี่ดอกบ่หันมันก็บ่ขึ้นไม้ก็บ่มี
มันหล่นมันก็ลงตัวน้อบ่ว่าอยู่ไสคือกันแล้วใส่ไฟไฟโยมก็ลงตัวโอ้ย
บ่ ครับ
หาตัวได้ตัวจ่อๆได้อย่างนี้
โอ้
ของแนมเบิ่งอยู่บ่หันนี่
เอาแม่เอาลงแม่เอาเอา ใบส้มม่วงลงมาสวมซ้ำเลยเอา
อืม ของแนมเบิ่งเช้าบ่หันนี่ได้จังว่ากล้าเถียง
เดี๋ยวสิหูอยู่ว่าเจ้าก็ได้โอ้ย
เสียบแต่ละคน
เอาลง
ปรุงแม่ปรุงปรุงหมอเอาเอาน้ำใส่อีกที่ละครับนี่อ่ะน้ำซดอ่ะ
เนี่ย
ตัวนี้น้ำซอยเลยนี่
เอาบ่เทใส่บ่บ่
มัน
บ่เทกลับอยู่บ่น้ำไหล
เทกลับมันลิ้นใหม่บ่
อืม
บ่ลิ้น
ก็น้ำ
เอาแต่เอาลวกจักเทื่อเดียวนี่
รถเดี๋ยวก็พอแล้วเลี้ยว
ว้ายมันก็สิซ้ำดิบตัวเหลือกเทื่อเดียว
โอ้ยห่อนกระดอกมันที่ไหนหด
โอ้
พูดอ่ะ มันสุกกว่านี้ป่ะ
ว่าแต่ให้ ว่าแต่ให้สำบายใจซื่อ
พูดอ่ะโอ้ยไอ้สุเดียวนี่กระดอกแท้
ก็ลวกหลายเทื่อตัวเนาะ
อุ้ยมันกระมุนเบิดแล้วอุ้ย
บ่เอา
เขาลวกไรเทียกระมุนน่ะป๋ากระมุนตัว
สูตรไผสูตรมัน
อืม
ปรุงก่อน
เดี๋ยวขาจะปรุง แล้วมันห่อน แล้วก็เอาน้ำมาปรุง อันนี้ลวกอีกก็ไม่ยากแล้วคันนี้เดี๋ยวว่าในใจแล้วสิเทลวกอีกแค่นึงจังสิเอามาปรุง เพราะว่าคันลวกกันนี่มันมันเนื้อมันสิพุยมันสินี่นะ
บ่ว่าเอาใส่ปรุงเลยซะนะ
บ่เดี๋ยวค่อยเฮ็ดดอกไม่ยากดอกอย่าเฝ้าใส่เฝ้าใส่
เอาโลด
เนี่ย
ให้มันห่อนซะก่อนแล้วค่อยจะมาลวกให้อีกซะก่อน แป๊บนึงผมบ่มั่นใจหมู่เจ้าก็แล้วแต่หมู่เจ้าไอ้ข้อยสิเฮ็ดให้
เอาแนวใดอีก คันคันเจ้าว่ามันได้ก็ได้โลด
เออ
เออซาแต่ม่วนข้อยว่าข้อยกินดิบก็ได้
เออ เออก็ยังว่าก้อยก็ยังสิก้อยอยู่
ก้อยเขาบ่กิน
<laughs> ก้อยดิบก็ได้ยังว่า
เขาบ่กินปานใดดอก
ซาแต่ม่วนข้อยเด้อ
อย่าเฝ้าใส่ยังวะ
เนี่ย
ข้อยสิเอาน้ำนี่ใส่ต่างหากเอง
แต่ก็เที่ยวที่ได้ทราบมอทันหอน
ให้มันห่อนแล้วก่อนเพราะว่าเขาเทน้ำตัวนี้ลงไปใจเย็นใจเย็น แต่ยังปรุงน้ำซุปได้ต่างหากเด้อแล้วค่อยมาปรุงตัวนี้ น้ำซุปปรุงเลย แล้วก็เฮ็ดให้
เจ็ด
ปรุงใส่หั่น
แล้วก็ได้อยู่เดือนหนึ่ง ปีหน้าเขาอยาก แล้วผมเป็นคนเสียเลย
ครัวเขาครัวเขาครัว
เบิ่งมันในกระจกมันเรื่อยๆ
ใช่ล่ะ หึ
ไม่คิดว่าดิ
หึ ตายแล้วบ้า อืม
อยู่ว่า
อย่าว่าเด้ เวียนกรรมแล้วบ้า
นี่บ่ได้ขัวเอาอีกโว้ย
หัว หัวหน้า
ว่า
เขาครัวมีอยู่บ่
เขาคอยอยู่ทุกอย่างนี่อยู่ต่างกันนั่นล่ะ บ่มี กลัวตามเอา เนี่ยเราเห็นชัดเป็นแบบ เป็นหนาเป็นหน้าพญาเลย แต่ทุกมือนี่นางพญามีม่วนเขาเล่นกันมีเผาตรงกับเผาโคก ถ้ารุ่นโบราณเนี่ยใส่เป็นพระ อันนี้นะเป็นเป็นพระแต่ว่าเป็นนางพญาคิดว่า โอ้ยแต่ดึกดำบรรพ์เลย เนี่ยมันตีกระจกมันหัวมันคือ มันก็ยังเห็น แต่ว่าอาจารย์ฝันเนี่ยเอามาทั้งหมดเลยแหละ ที่เรียนนี่ เป็นเด็กหน่อยแต่หน่อยไปวัดทำขาม เคยเห็นแต่นั้นน่ะ อยู่ตัวนี่คือว่าเพิ่น ไปหามันนี่เรื่องไข่แน่อยู่วะ
เรียบร้อย
เอา นี่เบิ้ง
มาเบิ่งอยู่อันนี้แหละ
ตัวน้ำจะน้ำจังนวด
ที่ของมาเบิ่งคลิปต่างๆเนี่ยเปรียบเทียบใส่กัน
อืม
คือกันว่าผู้อย่าง
เข้าท่าเข้าท่า
ม่วนสารเนี่ยต่างๆต่างๆ จุดจุดเด่นจุดหยังอยู่
กันตัวนั้นแล้วก็เอาตัวนี้ใส่
ของอาจารย์ฝันนั่น
ว่าอยู่
ไอ้จอ ที่ส่วนมันไปเล่นน้ำอีกเช่นหนึ่ง ผู้ดี
ต้ม
ผู้ดีแล้วปลาตายหมด
นี่เขาเอิ้นอิหยัง
ซอยซอย ซอย
ซอย
ซอยปลา
ข้าวซอย
เอาเอาเนื้อปลาของมันโอ้ยสุดยอด โอ้ยแบบแซ่บ
แต่หมดแล้วกันมันสุกนะ
เอา สุกของเฮ็ดแบบสุกเลยเอาเขาไว้ก่อน
แบบ ซอยแบบ ใส่มดแดงมันบ่คือกันเนาะแต่ละคน
ต้มย่าง
มักบ่คือกัน
บ่แม่นก้อย
อืม
นี่สูตร
เนี่ย
หา <laughs> มดแดง ยากนำมดแดง เออเขาจักเขาจักกันล่ะ สูตรจี่ปลาเจ้าต้องหามดแดง
เอา อันนี้ซอยร้อยเอ็ด
แม่น
บ่แม่นเบิดดอกบ่มดแดง
โอ้ยอยู่นี่กกไม้บักหลายหนึงมันสิเบิดบ่
โอ้ยเราต้องเอาใส่หม้องใดนี่เนาะ ลงบ่กี่มื้อเลย
แม่นบ่ พูดแล้วแถว สมัยตะกี้โอ้ยมีแต่ห้าง
ซอยร้อยเอ็ด
ลมห่วยๆมา
ลองเข้าไปล่ะ
บ่ยากดอกข้าวนั่นน่ะ
อยากก็ได้
อืม
เอาไม่อยากก็เขา
สุดยอดสุดยอด กินกินกินเปิดออกของเขาอะ ต้ม
สดแต่น้ำมันก็อ่อนๆแล้ว
เอา พูดเขาก็ได้ กิน
แสดงว่าบ้านในกินข้าวเที่ยงมาได้นี่
ว่ากินจังไดก็ว่ามันกินป่าผู้นี้ ว่าวันนี้ตึกปลาถ่าเดี๋ยวว่าฉัน
โอ้ยที่มันได้หลายครับ พากันไปเฝ้าอยู่ไส
เล่นกับเพิ่นพิน
พากันไปเบิ่งอันไปเบิ่งลูกน้องเฮ็ดงาน
อืม
แจ่วก็มีคันอยากจ้ำ ซดใส่นำกัน
เอาเอา สวดสวด
กินให้มันสมอยากแหน่ติ มันตึกปลากินแต่เหล้า
ไปกินเขา
โอ้ยแมงวันคือหลายแต่ว่า
สูตรนี้สูตรสูตรร้อยมาแต่ละเอียดตัวนี้
อยู่เนี่ยอะไรคือ
นั่นแหละ
มันบ่มีเก้าอี้นั่งเว้ย
มันซอยมาแต่บ้านเฮาบ่
จ้อยอยู่นี่ล่ะ
ใช่นี่แหละแต่ว่า
แต่ว่ามัน
คนร้อยเอ็ดเฮ็ด
ซอยอยู่นี่คนลอยเอ็ดเฮ็ด
อืม
หน่วยเลยเฮ้ต้ม
เดี๋ยวเอาขาดจมกินหลายๆของน้ำมาท่านดิทำเดี๋ยวดิ
มากินอยู่นี่จักเทื่อน่ะ
สาม
สามเทื่อน่ะ